สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวน้องหลิงมีงานเดี่ยวของ NARS นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ป่ะ ประมาณบ่าย3 โมงเดี๋ยวมารอดูกันมันจะเป็นงานอีเวนต์แล้วมันจะมีภาพใหม่ๆของพี่หลิงอีเวนต์ใหม่ๆอะไรให้เราได้เก็บเกี่ยวกันนะคะคาดว่าคนไปเยอะนะเพราะว่าคิดถึงแล้วเหมือนไม่ได้เจอกันนานอะไรไม่เจอกันนานเพิ่งจะเจอกันเมื่องานวันแฟนมีตเวียดนามแต่เหมือนผ่านมานานมากแล้วก็คือคิดถึงนั่นแหละคิดถึงนั่นแหละ ส่งท้ายเดือนนี้จบกันไปที่งานเดี่ยวของพี่หลิง NARS วันนี้เดี๋ยวมาคอยดูกันนะคะส่วนของน้องออมก็ยังเป็นโฆษณา Maybelline New York New York นะ <laughs> ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะก็มีกิจกรรมแคมเปญอะไรออกมาเยอะแยะมากมายแต่ที่แฟนคลับจะดีดาได้ก็ตอนที่เจอกันตัวเป็นๆนี่แหละไม่ว่าจะเป็นงานแฟนมีตหรือว่าจะเป็นงานเปิดตัวสินค้าพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้น้องหลิงเนาะน้องหลิงก็ Smooth E ออกมาแล้วนะคะภาพเบื้องหลังในการถ่ายโฟม เดี๋ยวนี้เขาติดแฮชแท็กนะโฟมพี่หลิงโฟมพี่หลิงต่อไปถ้าใครบอกว่าโฟมพี่หลิงให้รู้กันเลยนะคะว่าหมายถึง Smooth E นะไปซื้อไปหากันได้พี่หลิงใช้เองมาเองเห็นเขาบอกเป็นเบื้องหลังของเมื่อวานนะเป็นงานเมื่อวานของพี่หลิงก็เนี้ยค่ะถูหน้ากันจนแบบ นะก็หลายคนนะคะได้ร่วมงานกับพี่หลิงก็จะต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยสวย ด้านไหนก็สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่หลิงก็จะ drop ตัวเองประจำว่า ตอนนี้ไม่ละไม่สวยละเพราะว่าล้างหน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เล่นมุกกันไปขำๆนะคะอันนี้ คลิปนี้มาเก็บตกกันนิดนึงนะคะเป็นบรรยากาศ ตอนขากลับจากเครื่องบิน ก็คืออย่างที่บอกแหละก็คิดถึงแหละนะคะใครที่เก็บวิดีโอเอาไว้ในกล้องในมือถืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็นเวลาที่จะต้องเอาออกมาเผยกันแล้วเธอเก็บของดีอะไรเอาไว้ในมือถือเธอในกล้องเธอก็มาแชร์กัน ที่เมืองจีนก็ยังคงแชร์กันอยู่เลยนะคะเป็นงานเก็บตกที่สนามบินที่ขากลับจากเวียดนาม เรื่องของเรื่องก็คือเอคิดว่าบางท่านคงเห็นแล้วล่ะแต่บางท่านที่ยังไม่เห็นก็ตรงนี้นะคะ
พี่หลิงคะได้กำลังใจกลับไปหรือยังคะ
เป็นช็อตขำๆแต่ค่อนข้างจริงจังจนเป็นที่มาว่าพี่หลิงเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วหรือเปล่าอันนี้พี่สาวจีนตั้งข้อสังเกต เกิดเรื่องอะไรขึ้นถ้าตามคลิปนี้เลยนะคะก็คือมีแฟนจะมาให้ของขวัญน้องออมนะคะเป็นกระจก เอไม่แน่ใจเขาบอกว่า Cry Baby เหรอเป็นตัวนี้ค่ะเป็น Cry Baby นะแล้วมันไปซ้ำอะ ซ้ำอะไรเอมันไปซ้ำกับของพี่หลิง พี่หลิงก็เลยบอก no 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 รีบบอกเลยคือถ้า no ของพี่หลิงถ้าปฏิเสธของพี่หลิงเนี่ยเป็นอะไรที่แต่ละคนคือแบบ เป็นท่าเอกลักษณ์เลยนะคะเนี่ย อันนี้เอไม่แน่ใจว่าเป็น Cry Baby เป็นเวอร์ชั่นที่ กับ Powerpuff Girl หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจรุ่นไหนนะแต่น่ารักไหมน่ารักนะคะก็สีชมพูน้องออมคงชอบสีชมพูค่ะแล้วพี่หลิงก็ให้ไปแล้วเป็นกระจกนะแล้วพี่หลิงก็บอกว่าให้ไปแล้วน่าจะใช่เป็น Cry Baby collab กับเนี่ย Powerpuff Girl น่ารักนะคุณนะคะก็คือมันเป็นกระจกอย่างนี้แล้วก็มีหูมีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักนะคะก็มันฮิตกันมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแหละนะแล้วอันเนี้ยก็คือเขาก็ยังจะเอามาให้น้องออมแล้วน้องออม no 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 นะคะคือพี่หลิงให้น้องออมไปแล้วจะมาให้ซ้ำกันไม่ได้ ให้อะไรก็ได้แต่ห้ามให้ซ้ำกับพี่หลิงโอเค เข้าใจไหมคะทุกคนโอเค นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นมีมขำๆที่แต่ละคนก็แบบเฮ้ยโอ้เขาคิดอะไรกันจริงปะเนี่ยทำไมจะต้องแบบ นะก็ให้ซ้ำแล้วถ้าแบบเป็นเพื่อนเราได้แล้วได้อีกก็ไม่เป็นไรใช่ปะถ้าเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แบบรู้สึกจริงจังมากแล้วน้องออมแบบว่าตีหน้าขรึมเลยนะ ประมาณว่าสนใจนะแต่ก็แบบทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยไหนมาดูพี่สาวจริงเขา react กันหน่อยเขาบอกว่า น้องออมคงพูดในใจว่า อย่ามายุ่งกับออมอย่ามายุ่งกับออมอย่ามายุ่งกับออมกลัวพี่หลิงงอนอีกอ่ะเขาพูดประมาณเนี้ยน้องออมรีบบอกอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาเรียกฉัน แบบฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยกลัวพี่หลิงงอนอีกถ้าน้องออมรับเข้าไปมีงอนอีกอ่ะ เพิ่งจะหายงอนเดี๋ยวงอนอีกเขาแซวกันนะเขาแซวกันบอกอันนี้จริงหรือเล่นเธอพี่สาวจริงเขามาอันนี้จริงหรือเล่นจริงค่ะ จริงนะ พี่หลิงงอนจริงนะพี่หลิงบอก no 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 ไม่ได้นะไม่ได้จะเป็นกระจกเหมือนกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวงอนอีกแล้วเป็นเรื่องนะ คุณเข้าใจป่ะถ้ามันมีสารตั้งต้นความงอนอยู่แล้วแล้วเพิ่งหายงอนอ่ะเดี๋ยวมันจะงอนอีกนะ ก็ไม่รู้แหละว่าเขางอนกันจริงหรือเปล่าเหตุการณ์วันนั้นนะ เขาก็บอกว่า เอาจริงๆเขาบอกว่าโอ้โห น้องออมคงคิดว่า เธอฉันจะกล้ารับของเธอไหมล่ะ ไม่งั้นฉันรับเข้าไปฉันตายแน่ๆ <laughs> คือสีหน้าน้องออมก็ออกชัดเจนนะว่าแบบค่อนข้างเกรงๆอ่ะแล้วแบบ ก็เกรงใจแฟนคลับนะแต่แบบจะให้ทำไงอ่ะก็พี่หลิงบอก no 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 พี่สาวจีนคนนี้มาแปลบอกเธอเธอนั่นเสียงชัตเตอร์ใครอ่ะดังมากแบบพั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 บเจ้าของโพสต์บอกชัตเตอร์ฉันเองเธอโหยเสียงชัตเตอร์เธอจะฆ่าน้องหลิงน้องออมได้เลยนะเสียงแบบคือดังอ่ะเขาประชดว่าเสียงมันดังมากแบบพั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 บมันเหมือนแบบโอ้โห นะทำให้น้องหลิงน้องออมตายได้เลยนะเสียงดังมากนะ ไอ้เจ้าของโพสต์ที่เสียงชัตเตอร์ดังเนี่ยเขาบอกเฮ้ฉันเองแหละแล้วฉันก็เก็บภาพมาฝากพวกเธอไง ประมาณนี้นะ หลายคนบอกโอ้โห ประมาณว่ามันค่อนข้างชัดเจนเลยนะ พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันค่อนข้างชัดเจนเลยนะเอาไปคิดกันเอาเองแล้วกัน นะคะ ไหนดูสิเขาบอกโอ๊ยแต่ฉันอิจฉาเธอนะเธอได้ไปเห็นแบบ มุมอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะซึ่งมุมอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นในงานแบบว่า อย่างเป็นทางการไงมันก็จะเป็นงานแบบว่าตามติดสนามบินนู่นนี่นั่นมันถึงจะได้เห็นแบบ กิริยาอากัปของน้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เขาพากย์เสียงเป็นน้องออมอีกแล้วค่ะเขาบอกว่า ขอบคุณนะคะซาบซึ้งใจมากเลยขอรับไว้ด้วยใจแต่รับของขวัญจริงๆไม่ได้นะคะโปรดเข้าใจหนูด้วย อารมณ์น้องออมประมาณนี้แหละประมาณว่าขอรับด้วยใจนะขอบคุณมากๆแต่รับไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเป็นเรื่องอ่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวคุณเขาจะนะจะโมโหเอาก็ไม่กล้าละค่ะนะ บอกคนนี้มาบอกเสียงชัตเตอร์ของเธอน่าตื่นเต้นกว่าเสียงของน้องหลิงที่บอกว่า no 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 ซะอีกนะเธอ คือเสียงชัตเตอร์ดังมากนะคะ <laughs> เขาบอกอันนี้เขามาแซวคนโพสต์เขาบอกคนโพสต์ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเสียงชัตเตอร์แล้วก็กดชัตเตอร์ต่อไปรัวชัตเตอร์เลยนะเธอน้องออมคงคิดว่านั่นเป็นเสียงกระบองไฟฟ้าหรือยังไงนะแบบเสียงแบบว่าพับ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 อย่างเงี้ยค่ะเสียงชัตเตอร์ หลายคนก็แซวทั้งเรื่องชัตเตอร์แซวเรื่องน้องออมอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนแบบ แซวน้องออมคือทั้งรักทั้งเอ็นดูแบบอยากได้นะมีเหรอของอย่างนี้น้องออมไม่อยากได้อยากได้อยู่แล้ว แต่โดนพรบห้ามรับของขวัญ นะคะเพราะมันไปซ้ำกับคุณเขาอะคือเขาบอกว่าเสียงชัตเตอร์เหมือนเสียงระเบิดเลยอะ นะคะเขาบอกน้องออมไม่กล้าพูดอะไรเลยนะคือเงียบกริบนาทีนี้นะคะจะเอาตัวรอดได้อยู่นิ่งๆค่ะดีที่สุดอยู่นิ่งๆดีที่สุดอย่าไปแบบแสดงปฏิกิริยาหรืออย่าไปรับของขวัญเด็ดขาดเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องขึ้นมา มันก็จริงนะถ้ารับขึ้นมาคือแบบ เหมือนเป็นการแบบ ท้าทายระบบหลิงอะเอาซิอะไรอย่างเงี้ยนะเรียกว่าน้องออมนี่หัวไวนะ ทำแบบเฉยมากนิ่งมากซึ่งปกติอะน้องออมถ้าเห็นของขวัญจะไม่นิ่งอย่างเงี้ยจะปรี่เข้าหาเลยแต่แบบงานนี้น้องออมรู้งานอะนะคะ เอาจริง อันนี้เขาพากย์เสียงเป็นน้องออมบอกเอาจริง พี่สาวฉันน่ะโกรธง่าย แต่เดี๋ยวง้อหน่อยก็หายเร็วนะ เหมือนรู้นะคะ บอกว่าประมาณว่าแต่อันนี้แฟนๆเขาพูดเอาเองนะเขาบอกว่าน้องออมรู้ ถ้าพี่หลิงอ่ะเป็นคนงอนง่าย แต่เดี๋ยวง้อหน่อยก็หาย ก็ไม่รู้ล่ะ อันนี้เขาพากย์เสียงกัน แต่ว่า เหมือนกับหลากหลายเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามามันจะโน้มนำไปทางด้านอย่างนั้นนะเนอะ เราก็ไม่รู้กัน อันนี้เรียกได้ว่ามาฝากกันขำๆแล้วกันนะคะ ใครยังไม่เห็นก็มาคอมเมนต์กันได้ หรือใครเห็นแล้วแล้วรู้สึกยังไงเห็นด้วยกับพี่สาวจีนไหมนะคะ ก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามารอดูงาน NARS ของน้องหลิงกันนะคะ ให้หายคิดถึงเลยแล้วเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาฝากในคลิปหน้าค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่าน ตังเต็มกระเป๋ากันเลยนะคะ จุบูจุบู สวัสดีค่ะ